สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เดือนเพ็ญกะมาเฮ็ดคลิปต่ออีกนะคะ อยากจากหลังจากที่หยุดพักไปนะคะเนาะค่ะ ก็เมื่อยซื่อๆนี่แหละค่ะบ่ได้มีหยังหรอกค่ะนะคะเนาะ จ้า กะมื้อนี้กะลุกขึ้นมาอ่าที่จริงถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปกะกะไปจังหันคือเก่านั่นแหละค่ะเฮ็ดแนวกินไปจังหันแค่ว่าแค่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าของมื้อวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนสองห้าหกสามเป็นเช้าของวันอังคารเนาะค่ะเนาะจ้า ก็ลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญถ่ายคลิปคือเก่าเนาะค่ะเนาะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะก็ถ่ายคลิปเนาะค่ะ ถ้าบ่ถ้าเกิดว่า บ่มันบ่บ่ขยันก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะจ้า <laughs> บางเที่ยมันก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ ถ่ายแหน่ลงแหน่จักหน่อยนะย้านเพื่อนๆลืมเนาะค่ะเนาะ <laughs> จ้า ก็เป็นเสาร์ของวันอังคารนะคะกำลังอากาศกำลังพอดีเลยค่ะบ้านของเดือนเพ็ญนะคะ บ้านของเดือนเพ็ญบ่ฮ้อนบ่หนาวจนเกินไปกำลังพอดีเลยค่ะจ้า นั่นแหละค่ะคืออากาศที่เดือนเพ็ญมักเนาะค่ะเนาะจ้ามามาข่าวเรื่องเขาให้เลยนะจ๊ะเนาะ โอ้อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ อ่ากดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้ด้วยค่ะเด้อบ่เกินมือคือเก่าค่ะ เดือนเพ็ญกะอัน กลับไปคือเก่าเนาะค่ะเนาะถึงเดือนเพ็ญอ่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปใหม่แต่ว่าคลิปของเดือนเพ็ญมีเยอะนะคะ อ่าเพื่อนๆคนใดอ่าสนใจก็เข้าไปเบิ่งได้เด้อค่ะเด้อเทิงคลิปเก็บเห็ดเทิงอ่า คลิปอ่าใส่บาตรเตรียมอาหารเสบียงบุญนี่หยังนี่เนาะค่ะเนาะเอ่อมีหลายคลิปอยู่ค่ะมีเยอะค่ะเพื่อนๆขาถึงเดือนเพ็ญสิบ่ได้เฮ็ดคลิปใหม่นะคะก็มาหาเดือนเพ็ญได้เด้อค่ะเด้อมาเลยค่ะมาจากคลิปกะ มาจักเที่ยก็ไปหลายเที่ยจังซี่มาสองเที่ยก็ไปสองเที่ยมาสามเที่ยก็ไปสามเที่ยคือเก่านั่นแหละค่ะ บ่มีหยังแตกต่างเนาะค่ะเนาะจ้ามาโลดจ้าเพราะว่าของเดือนเพ็ญหลายค่ะ อันคลิปเดือนเพ็ญหลายอยู่เนาะค่ะเนาะในช่องของเดือนเพ็ญมาเลยค่ะ จ้า กลับมาเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้ เดือนเพ็ญอ่าเตรียมหยังแน่เนาะค่ะเนาะจ้าเสาร์วันอังคารนะคะนะ มาแวบมาแวบโอ้ยเป็นแต่แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆค่ะโอ้ยข้าวเหนียวกะห่วยๆอยู่เด้ค่ะเห็นบ่ค่ะเพื่อนๆขาวว้าย อืมบ่แล้วน้ำลายไหลนะคะน้ำลายไหลอีหลีค่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้กะเห็นหยังคะ เอ่อ หมูแดดเดียวทอดนะคะเห็นบ่คะหมูหมูแดดเดียวนี่ซื้อมาจากตลาดนัดเนาะค่ะเนาะ มีตลาดนัดค่ะเมื่อวานแต่ว่าของบ่หลายเนาะค่ะเนาะที่แรกว่าสิถ่ายคลิปตลาดนัดเลยบ่ได้ถ่ายเพราะว่าของอัน เพิ่นอันเพิ่นค่าเกี่ยวข้าวกันอยู่เนาะค่ะเนาะค่าหญ้าข้าวหญ้าไร่หญ้านาเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้ก็เลยเพิ่นก็เลย มีบ่จักร้านเองค่ะเนาะค่ะเนาะแต่ว่า มื้อวานมาแปลกคือ หมูแดดเดียวทอดเนาะค่ะเนาะอุ้ยแซ่บค่ะ เดือนเพ็ญลองแล้วนะคะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ หมูแดดเดียวทอด ตามด้วยน้ำพริกนรกนะคะ จากน้องสาวของเดือนเพ็ญคือฤทัย Chaicode เนาะค่ะเนาะ จ้ะเพิ่นส่งมาให้อ่า ค่ะตั้งตอนที่เดือนเพ็ญเฮ็ดคลิปเอ่อ เปิดพัสดุเนาะค่ะเนาะเปิดของฝากจากหาดใหญ่อหย่างสิเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะ โอ้ยน้ำพริกนรกนะคะแซ่บขนาดเลยค่ะ สุดยอดอีหลีค่ะ เดือนเพ็ญบ่เคยเห็นมักอันกินน้ำพริกซื้อนะคะบาที่นี่โอ้โห เดือนเพ็ญบ่ได้ซื้อดอกค่ะน้องสาวของเดือนเพ็ญเพิ่นส่งมาเฮ็ดบุญนำเนาะค่ะเนาะจ้า แซ่บอีหลีค่ะน้ำพริกนรกโอ้ยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะคะข้าวเหนียวเคี่ยวงูร้อนๆเนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะควนยังห่วยๆอยู่เลยนะคะบ่มีเอฟเฟกต์เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ แล้วก็ ข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกต่อด้วย หมูทอดอุ้ยหมูทอดแดดเดียวกรอบมากเลยค่ะเพื่อนๆขาโอ้แบบว่า ผู้เฒ่าก็ยำได้เนาะค่ะเนาะยำบ่ยากเลยค่ะ โอ้ยแซ่บอีหลีค่ะหมูหมูทอดแดดเดียวของเจ้านี้เนาะค่ะเนาะ บ่เคยเห็นเพิ่นมาขายค่ะนี่เป็นนี่เป็นนัดแรกนะคะเป็นเป็นนัดครั้งแรกที่เดือนเพ็ญเห็นเนาะค่ะเนาะก็เลยซื้อมาเนาะค่ะเนาะลองเบิ่งโอ้แซ่บค่ะใส่ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมาค่ะ เพิ่นอ่าสันเขาแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ต้องสันน้ำ ตัวแทนน้ำของเดือนเพ็ญวันนี้เป็นนมแอนรีนค่ะบำรุงกระดูกนะคะเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะแคลเซียมสูงนะคะนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะคืออันตัวแทนน้ำของเดือนเพ็ญเนาะค่ะเนาะนมแอนลีนค่ะวันนี้แปลกๆเนาะคะเปลี่ยนมั่งเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะ ที่จริงก็ถึงสิบ่ได้เฮ็ดคลิปก็สร้างเนาะค่ะเนาะเดือนเพ็ญก็ไปวัดคือเก่าไปสู่มือคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า แต่ว่าเดือนเพ็ญมีอีกช่องหนึ่งนะคะคือช่องคุณหญิง Channel นะคะเด้อผู้ใดอ่าอยากตามไปเบิ่งช่องคุณหญิง Channel ก็ได้เลยเด้อค่ะเด้อเด้อ อ่าผู้ใดมากันเดือนเพ็ญก็สิกลับไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะ พอเพิ่นอ่าสันน้ำแล้วเพิ่นก็ต้อง อยากสันขนมเนาะค่ะเนาะว้าบว้าบว้าว้าขนมคืออหย่างคะ ขนมเอแคร์ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นบ่คะ สีสันสดใสค่ะของตาอ้วนเบเกอรี่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ อ่าเดี๋ยวสักคลิปหนึ่งเดี๋ยวเดือนเพ็ญกะสิถ่ายให้เบิ่งนะคะว่าเดี๋ยวเพิ่นมาครบก่อนนะคะเนาะตลาดนัด โอ้ยอันอันตลาดนัดวันจันทร์มีของขายหลายค่ะโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะหลายค่ะแต่ว่า นัดนี้ลอยล้อนะคะเนาะเพิ่นหายไปเป็นสิบยี่สิบล้านพุ่นละค่ะบ่แม่นหน่อยๆดอกค่ะก็เลยมันก็เลยเป็นวงเวงเป็นช่องว่างแน่เนาะค่ะเนาะก็เลย บ่ค่อยได้ของมาแล้วค่ะเนี่ยได้ซ้ำนี้ละค่ะเห็นบ่คะ นี่นะคะ ข้าวเหนียวก็ร้อนๆขนมเอแคร์ก็อร่อยอร่อยไส้อร่อยมากนะคะ ต่อด้วยนมเอรีนเนาะค่ะเนาะบำรุงกระดูกแคลเซียมสูงนะคะ น้ำพริกนรกหมูทอดข้าวเหนียวนะคะโอ้ยค่ะ สุดยอดของอาหารชั้นเลิศแล้วนะคะนี่คืออาหารที่เดือนเพ็ญ นี่คือเสบียงบุญที่เดือนเพ็ญเตรียมไปวัดเนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆแค่มามุทนา แค่สิเดือนเพ็ญสิยกตัวอย่างให้ฟังเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่น สวัสดีจ้าเดือนเพ็ญ มื้อนี้มาขออนุโมทนาบุญนำเด้อจ้าเด้อสาธุสาธุสาธุแค่นี้ก็ได้บุญแล้วเด้อค่ะ แค่นี้ก็สะเทือนไปทั้งสามโลกแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่คือเรื่องจริงเด้อค่ะตามที่เดือนเพ็ญรู้มาแล้วค่ะเนาะนี่แหละค่ะ อยากชักชวนให้เพื่อนๆนะคะ อ่าอ่าทำบุญค่ะ ในแต่ละมือแต่ละเว้นของเฮาเนาะค่ะเนาะถึงบ่มีเวลาทำบุญอ้าวมาเม่นกับเดือนเพ็ญก็ได้ค่ะนี่แหละค่ะ เดือนเพ็ญสิเป็นสะพานบุญให้ทุกๆคนเนาะค่ะเนาะจ้า เฮ็ดอีหลีค่ะเฮ็ดด้วยความจริงใจของเดือนเพ็ญเองเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ้านของเดือนเพ็ญก็ทำบุญเนาะค่ะเนาะ ก็เลยพอทำบุญแล้ว มันดีขึ้นไหมค่ะชีวิตก็เลยโอ้โอเคเลยเนาะค่ะเนาะโอเคสำหรับเดือนเพ็ญเลยเดือนเพ็ญก็เลยเต็มใจที่สิทำบุญเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ บ่ได้ลงทุนหลายดอกค่ะแต่ละมือแต่ละเว้นนะคะก็ตามที่เห็นนี่แหละค่ะ กับเพื่อนๆก็คงสิรู้เนาะค่ะว่า อ่าการทำบุญแต่ละมือนี่คือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแต่ละมือของเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในชีวิตของเฮาแต่ละมือแต่ละเว้นเฮาสะสมบุญไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะสะสมไว้สะสมบุญไว้เลยให้อาหารหมาให้อาหารนกให้อาหารป่าก็เป็นบุญเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะจ้า เอาละค่ะก็เริ่มสินอกเรื่องเนาะคะแต่ว่ากับกับบ่แม่นนอกเรื่องอันขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะจ้า ก็เดือนเพ็ญกับบ่มีหยังหลายเนาะค่ะคลิปนี้ก็คือขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามเดือนเพ็ญที่เป็นเพื่อนในกับเดือนเพ็ญใน YouTube เนาะค่ะเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสุขภาพแข็งแรงจิตใจก็ดีงามตามมาเนาะค่ะเนาะจ้าขอให้เพื่อนๆทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะค่ะเนาะจ้าสาธุสาธุสาธุนะคะ จ้า แล้วก็คลิปนี้ก็จบเพียงที่จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า